รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมว่า To Be มันเหมือนพลังอะเป็นพลังอะไรสักอย่างที่มันเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีพลังอะพลังที่มาสร้างสรรค์กิจกรรมมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม สวัสดีครับครูจรนะครับนิพิธพลอุไรวรครับปัจจุบันเป็นข้าราชการครูอยู่โรงเรียนบ้านน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับสอนวิชาภาษาไทย ถ้าในมุมมองผมครูก็คืออาชีพหนึ่งอะที่มันเหมือนเป็นรากฐานของสังคมนะครับทุกอาชีพในสังคมจะต้องผ่านการเรียนจากครูครูคือพี่เลี้ยงเด็ก ครูคือเพื่อนเขาเพื่อนคู่คิดที่จะ เรียนในเรื่องต่างๆให้เขามีความรู้มีความสามารถมีความคิด ไปใช้ชีวิตในสังคม เห็นเด็กจบไปก็ประกอบอาชีพเป็นหมอเป็นเภสัชแล้วเจอเราก็ยังจำเราได้ได้ทำงานได้เป็นเสี่ยเห็นขี่รถผ่านไปผ่านมาเห็นเขามีฐานะดีขึ้นใส่สร้อยทองโอ้เส้นใหญ่ของครูอีกอย่างชอบมันก็ภูมิใจอ่ะแค่เห็นแค่เนี้ยเราไม่ได้ดูว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไรแต่รู้ว่าเขามีงานทำรู้ว่าเขามีครอบครัวแค่นี้ผมว่าภูมิใจละผมพอใจละ จริงๆสมัยเรียนผมอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นนายร้อยแล้วก็มีเหตุการณ์พลิกผันที่ทำ To Be ด้วยกันนะครับตอนนั้นผมอยู่ม.5 พี่เขาอยู่ม.6 เรารักเขามากครับเราเคารพเขามากคือผมทำ To Be กับพี่เขาตั้งแต่ม.ต้นตั้งแต่ม.1 จนจะจบม.6 อยู่แล้วเนี่ยแล้วพี่เขาก็เสียไปเราก็เสียใจเราก็ไปดูในห้องนอนของพี่เขาอะก็สนิทกันนะฮะเขาเขียนความฝันของเขาเขาอยากเป็นครูอยากเป็นครูภาษาไทยด้วยเขาระบุไว้เลยก็เลยเปลี่ยนสายจากทางสายทหารตำรวจมาเลือกเรียนครูแล้วก็เลือกเรียนครูภาษาไทยด้วย ตามที่พี่เขาฝันไว้เลย ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กไม่กล้าแสดงออกไม่เลยไม่กล้าจับไมค์กลัวไมค์กลัวการพูดทุกอย่างกลัวหมดแล้วจู่ๆก็ตอนนั้นคือเหมือนเป็นหัวหน้าห้องไปอบรมสภานักเรียนไอ้กรรมการนักเรียนนะครับแล้วก็พี่ที่เขาสันทนาการเป็นพี่ชมรม To Be จู่ๆไม่รู้พี่เขานึกยังไงก็มานั่งข้างๆเราบอกน้อง เข้าชมรม To Be ไหม ผมก็เด็กม.1 เนาะตอนนั้นอยู่ม.1 คืออะไรพี่ บอกเอาไปไปไปก็ไปไปก็อยู่ๆก็ไปอย่างนั้นน่ะแล้วพี่เขาก็ไปจับไปเต้นอยู่กลางถนนบอกขี้อายใช่ไหมไปเต้นอยู่กลางถนนสี่แยกไฟแดงผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้ทำไปทำไมตอนแรกๆก็เขินนะครับพอเราได้มาทำจริงๆแล้วเรารู้ว่าบทบาทของเราคืออะไรหน้าที่ของเราคืออะไรพอเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะมันไม่ได้เสียหายมันก็ไม่มีความเคอะเขินอะไรครับคือในอต.ส่วนใหญ่ที่ทำกิจกรรมเป็นม.ปลายจะมีม.ต้นที่ไม่ถึง10คนนับคนได้ไม่ถึง10คนแต่ผมทำตั้งแต่ม.1 ก็เป็นจุดเริ่มต้นมา แล้วก็มามีบทบาทมากก็ในช่วงม.4 ม.5 เป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นรองประธานชมรม To Be Number One ตอนนั้นผมก็มันทำหลายอย่างอ่ะ มันแทบทำทั้งหมดเลยอ่ะก็อย่างที่เขาว่าปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ ก็พาเพื่อนทำกิจกรรมแต่ก็ดีครับมันได้เพื่อนดีหลายๆอย่างมันพิสูจน์คนได้ To Be มันพิสูจน์คนได้ To Be สร้างกิจกรรมเปลี่ยนคนพัฒนาคนหลายๆอย่างพิสูจน์คนว่าถ้าเขาผ่านมันไปได้กิจกรรมอะไรพวกนี้มันก็ถือเป็นสิ่งมีค่านะบางคนเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีคุณภาพมากเลยสำหรับ การทำ To Be ตอนนั้นก็ทำ To Be Number One ของโรงเรียนอตเนี่ยได้ต้นแบบแล้วก็ถ้าเป็นรางวัลส่วนตัวเนี่ยก็เป็นเยาวชนดีเด่นด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดก็ได้ระดับจังหวัดระดับภาคครับแล้วก็ระดับชาติรับจากนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น To Be มันหล่อหลอมมันเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่จากไม่กล้าแสดงออกเลยฉันจะไม่อะไรกับใครแล้วนอกจากตัวฉันเอง มากลายเป็นที่เป็นคนกล้าแสดงออกคนหนึ่งเลยแหละ เป็นพิธีกรได้ทุกงานตั้งแต่อตจนมาเป็นครูผมก็ยังเป็นพิธีกรอยู่มานันทนาการทุกวันนี้ก็ยังนันทนาการอยู่ก็เป็นวิชาติดตัวมาตั้งแต่สมัยเรียน ผมว่า To Be มันเหมือน พลังอ่ะเป็นพลังอะไรสักอย่างที่ มันเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่มีพลังอ่ะพลังที่มาสร้างสรรค์กิจกรรมมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ผมคิดว่าถ้าไม่มี To Be ในวันนั้น ก็คงไม่มีครูที่ชื่อครูจรที่มานั่งอยู่ตรงนี้วันนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับน้องๆครับก็ ลองดูครับกิจกรรมการเรียนทำให้คนมีงานทำกิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น ลองดูครับ To Be ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To be Number One
ใครที่ปวดหัวบ่อยๆ ปวดนานๆ กินยาแก้ปวดแล้วก็ยังไม่หาย แถมอาการปวดยังรุนแรงมากขึ้นจนถึงกับคลื่นไส้อาเจียน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการอย่างนี้อยู่ หมอบอกได้เลยนะคะ ว่าคุณมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคไมเกรนค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ ถ้ามาพบแพทย์และรักษาอย่างถูกต้องค่ะ สาเหตุของไมเกรนเนี่ยเกิดจากว่าเป็นโรคของสมองที่ไวต่อตัวกระตุ้น เวลามีปัจจัยอะไรก็ตามเข้ามากระตุ้น ก็จะส่งผลให้เกิดการหลั่งสารสื่อประสาทในสมอง หรือสารเคมีในสมองทำให้เกิดกระบวนการอักเสบ และเกิดการหดขยายของหลอดเลือดที่ผิวสมอง และก่อให้เกิดอาการปวดศีรษะตามมาค่ะ ลักษณะของอาการปวดศีรษะไมเกรนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาการปวดที่เป็นลักษณะตุบๆตามการเต้นของหลอดเลือด ส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากข้างใดข้างหนึ่งก่อน แต่ก็สามารถสลับข้างไปมาได้ หรือบางคนถ้าปวดมากๆก็สามารถปวดรอบศีรษะหรือปวดทั้งหัวได้ ก็หมอแนะนำว่าให้เข้ามาพบแพทย์ก่อน เพราะว่าจะต้องให้วินิจฉัยให้ได้ก่อนว่าการปวดศีรษะนี้เป็นจากไมเกรนหรือเปล่า ถ้าเป็นจากไมเกรนการรักษาจริงๆก็จะมียาอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นยารับประทานในช่วงเฉียบพลัน ส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มของยาป้องกัน กลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของยาฉีด ยาฉีดนี้จะมีฤทธิ์ในการต้านสารเคมีในสมองที่หลั่งออกมามากตอนช่วงที่ปวดศีรษะไมเกรน ซึ่งในยากลุ่มนี้เนี่ยในการศึกษาพบว่าสามารถลดความถี่และความรุนแรงของอาการปวดศีรษะไมเกรนลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบไหนก็อยู่ที่การวินิจฉัยของแพทย์ในการเลือกที่จะพิจารณาว่าจะใช้ยากลุ่มไหนอีกทีหนึ่งค่ะ การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนะคะ นอกจากการปฏิบัติตนตามคำแนะนำและการใช้ยาตามที่แพทย์ให้การรักษานะคะสำหรับตัวคนไข้เองก็ควรจะหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ เช่น การอดนอน การพักผ่อนไม่เป็นเวลา การออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ก็สามารถช่วยในการป้องกันไมเกรนได้ค่ะ หากคุณมีอาการปวดศีรษะจนรู้สึกว่ากระทบกับคุณภาพชีวิต รู้สึกไม่มีความสุข หมอแนะนำว่าให้เข้ามาพบแพทย์ เพื่อรับการซักประวัติตรวจร่างกายและรับการวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ
THEREAL1SPECIAL ขอแนะนำ ศิลปินบอยแบนด์น้องใหม่แห่งวงการ T-Pop โฟร์ทีน ก๋วยเตี๋ยว โรม ก้อง นินจา สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ YouTube Facebook The Real One Official
ก็เธอน่ารักก็เอาแต่ใจชอบวุ่นวายใจหวั่นไหวต้องยอมแพ้ทุกครั้งให้เธอชนะไป เธอเป็นเจ้าหญิงชอบเอาแต่ใจชอบงงแงงงอแงกว่าใครก็ไม่รู้